ใครถึงคาดดับชีวี สวรรค์ตรวจดูบัญชี
Card X บัตรเครดิตและสินเชื่อบุคคลเป็นได้อีกเยอะ
ยาดมตราถ้วยทองกลิ่นลาเวนเดอร์และกลิ่นเลมอนจากบริษัทถ้วยทองโอสถจำกัด
พี่ดินใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ตัวจริงน่ารักกว่าในรูปอีกนะครับ
แค่ไปเป็นเพื่อนเที่ยวใช่ไหมคะ
เออถ้าน้องบัวกลัวเนี่ยแชร์ location ไว้ให้เพื่อนก่อนก็ได้ เดี๋ยวพี่จ่ายมัดจำให้เลย อ่ะ นี่บัตรประชาชนพี่ รถพี่อยู่ทางนู้นนะครับ
ถึงร้านแล้วเหรอคะ บัวนึกว่าเราจะไปที่ห้างกันซะอีก
บัวมีพี่ชายใช่ไหม
ใช่ค่ะ
พี่ก็มีน้องสาวคนหนึ่งเหมือนกัน อายุมากกว่าบัวนิดหน่อย บัวสนิทกับพี่ชายไหม
ก็สนิทค่ะ ก่อนหน้านี้เราสองคนเจอปัญหานิดหน่อย บัวทำพี่เขาเดือดร้อนเรื่องเงิน
บัวก็เลยหางานทำ ดีนะ เป็นเด็กดี ผิดกับน้องพี่เลย พูดอะไรไม่เคยฟัง ห้ามอะไรไม่เคยเชื่อ ทำอะไรก็ไม่เคยบอกพี่
ไม่เป็นไรนะคะพี่ ยังไงก็พี่น้องกัน
ขอบใจนะ พี่อาจจะดูน่ากลัวนะบัว แต่ไม่ต้องห่วง พี่เห็นบัวแล้วทำให้คิดถึงน้องสาวพี่จริงๆ
ร้านอยู่ข้างบนใช่ไหมคะ
ใช่ อยู่ข้างบนนี่แหละ
พี่ทำอะไรหนูเลยนะพี่
กูจะทำให้มึงรู้ว่ากูรู้สึกยังไง
อย่า อย่า อย่า
บัว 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 เป็นไรปะเนี่ย เป็นไรปะเนี่ยบัว
เปล่าค่ะ บัวแค่ฝันร้าย
อ่านหนังสือเยอะไปปะเนี่ย โห ตัวร้อนด้วยอ่ะไปหาหมอไหม เดี๋ยวพี่พาไป
บัวอยากนอน
งั้นก็พักผ่อนซะ เดี๋ยวพี่ไปทำงานก่อน มีอะไรก็โทรหาพี่แล้วกันโอเคไหม นอนบนเตียงพี่ก็ได้ ไปละ
ตื่นหรือยัง วันนี้มาเจอกันหน่อย รู้นะว่าถ้าไม่มาจะเป็นยังไง
แม่ ปะโท <laughs> ไม่น่าเชื่อเลยว่าคนโลกสวยอย่างท่านสุวรรณจะมายืนถอนหายใจอยู่ตรงนี้ช่างเป็นบุญตาของข้าจริงๆ
ข้าถอนหายใจให้กับมนุษย์ผู้ซึ่งมีชื่อว่าเป็นสัตว์ประเสริฐรู้ดีรู้ชั่วรู้ถูกรู้ผิดทุกประการแต่เหตุใดมักพาตนเข้าไปสู่บ่วงแห่งเวรกรรมอันไม่มีที่สิ้นสุดหากเป็นเยี่ยงนี้นรกจะมีเวลาว่างได้เยี่ยงไร
เรื่องนี้เองน่ะเหรอ แต่ข้ากลับไม่เห็นด้วยกับท่านนะนี่เป็นการตอบแทนที่สมน้ำสมเนื้อที่สุดแล้วกรรมใดใครก่อ ผลแห่งกรรมนั้นย่อมคืนสนอง
สนองแก่ผู้บริสุทธิ์เหรอท่าน
ปะโท แล้วหญิงคนอื่นไม่ใช่ผู้บริสุทธิ์หรือยังไงฮะ อย่างนอกเหนือจากชาติภพนี้เวรกรรมจากชาติภพก่อนๆก็ยังมีท่านอย่าทำเป็นไม่รู้เรื่องนี้ไปหน่อยเลยท่านสุวรรณ
บางครั้งข้าก็รู้สึกว่าเวรกรรมมันช่างไม่ยุติธรรมเลยทำไมไม่สนองในชาติที่ตัวเองก่อกลับมาสนองในชาติใหม่เจ้าตัวไม่รู้เรื่องอะไรเลย
หากเป็นเช่นนั้นท่านก็จะไม่รับรู้ถึงความคับแค้นใจของผู้ที่ถูกกระทำมันต้องสนองแบบนี้ตอนที่ตัวเองไม่รู้ว่าทำอะไรผิดนะถูกแล้วแล้วค่อยลงมาที่นี่เพื่อมารับรู้ว่าตัวเองได้ก่อกรรมอะไรไว้ ใครนะช่างเป็นคนคิดระบบของนรกช่างปราดเปรื่องซะจริง
อาหารมาส่งครับ
อุ๊ย เบนใช่ไหมเนี่ยไม่เจอไม่กี่เดือนเปลี่ยนไปเยอะเหมือนกันนะเนี่ยนี่ไปทำยังไงมาเนี่ยถึงได้มาทำงานนี้อ่ะ
พอดีเกิดเรื่องขึ้นนิดหน่อยสภาพก็เลยอย่างที่เห็นน่าสมเพชไหมล่ะอยากหัวเราะก็ได้นะ
บ้าใครจะซ้ำเติมแบบนั้นล่ะนี่ก็ไม่ได้แย่มากนะแค่โทรมนิดหน่อยแต่ก็ยังหล่อเหมือนเดิมนะ เอางี้ไหมถ้าเบนยังทำงานแบบนี้อยู่อ่ะเบนไม่มีทางฟื้นตัวได้หรอกเดี๋ยวนี้น่ะจะแนะนำงานให้เอาไหม
จริงเหรอ
จริงสิถ้าเบนขอโทษนิดสักหน่อยแล้วนิดจะช่วยหางานดีๆให้ พอดีว่าช่วงเนี้ยที่บ้านนิดรกมากๆแล้วนิดก็ไม่ค่อยมีเวลาทำเบนขัดส้วมได้ใช่ไหมล่ะ หยอกนิดหยอกหน่อยทำเป็นโกรธ
นี่อาหารที่สั่งครับคุณลูกค้าผมต้องขอตัวก่อนนะครับพอดีมีออเดอร์อื่น
เดี๋ยวก่อน ลองเอาไปคิดดูดีๆนะงานสบายเงินดีๆไม่ต้องเปลืองแรงมาก
บัว มึงเป็นใคร
อยากรู้มึงก็มาหากูสิ
อย่าไป
อะไร
อย่าไปหาคนที่คุณกำลังจะไปหา
รู้ได้ไงหรือว่า
ไม่ใช่อย่างที่คุณคิดนะฉันไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้แต่ฉันอยากจะมาเตือนสติคุณตอนนี้คุณควรที่จะอยู่กับน้องสาว อย่าไป
แล้วคุณจะให้ผมทนได้ยังไง
ถือว่ามันเป็นบาปที่คุณเคยทำเอาไว้พยายามก้าวข้ามสิ่งนี้ให้ได้
มันเป็นบาปของผม
ขอให้มันเกิดขึ้นกับผมดิมันจะไปเกิดกับน้องผมทำไมอะ เรื่องนี้คุณห้ามผมไม่ได้
มันเป็นสิ่งที่ถูกกำหนดไว้แล้วเจ้าจงอย่าฝืนอีกเลย
ข้าพระองค์สงสัยเหตุใดจึงปล่อยให้ยมนีไปเตือนมนุษย์ผู้นั้นหรือพระพุทธเจ้าข้า
ครั้งนี้ไม่ว่านางจะทำอะไรสิ่งที่กำลังจะเกิดมันจะไม่เปลี่ยนแปลง
มึงทำอย่างนี้กับน้องกูได้ยังไง
กูก็ทำเหมือนที่มึงทำไง
บัวไปทำอะไรให้มึงวะ
แล้วดาวไปทำอะไรมึง
บัวมันเป็นเด็กด้วยมันยังเป็นเด็กอยู่เลยด้วย มึงทำอย่างนี้กับน้องกูได้ยังไง
เฮ้ยเฮ้ย ทีนี้มึงเข้าใจความรู้สึกกูแล้วใช่ไหมเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นกับบัวเป็นเพราะความชั่วของมึงกูขอให้มึงวิบัติชิบหายเหมือนกับที่น้องกูต้องเจอ
บัวพี่กลับมาละ
บัว บัว มีใครอยู่ไหมครับมีใครอยู่ไหม บัวตื่นก่อนนะบัวเดี๋ยวพี่พาไปโรงพยาบาลนะ มีใครอยู่ไหมครับ ขอโทษครับมีใครอยู่ไหม
เงินเก็บที่มีรวมกับเงินค่าที่ขายรถก็ยังไม่พอค่ารักษาพยาบาล ทำไงดีวะ
โทรมาได้สักทีนะ
ข้อเสนอยังอยู่ไหม
แน่นอนสิ
แล้วเรื่องค่าตอบแทนอะ
ร้อนเงินเหรอเนี่ยเรื่องเงินนะไม่ต้องห่วงหรอกถ้าเบนตอบตกลงเมื่อไหร่นิดก็พร้อมโอนให้ทันที
แล้วนิดพร้อมเมื่อไหร่ครับ
ใจร้อนนะเนี่ยงั้นพรุ่งนี้เจอกันที่ห้องนิดส่วนเรื่องเวลาเนี่ยเดี๋ยวนิดนัดอีกทีในแชท ฮัลโหล เตรียมตัวให้พร้อมนะ เหยื่อติดเบ็ดแล้ว
คุณนี่มาได้ตรงจังหวะตลอดเลยเนาะแล้วนี่รู้เหรอว่าผมจะมาทำอะไรอะจะมาห้ามผมอีกเหรอผมว่าคุณสมน้ำหน้าผมอยู่ในใจแน่ๆเลยว่ะเพราะสิ่งที่คุณเตือนเป็นจริงทุกอย่างเลยอะผมไม่มีทางเลือกอะไรเหลืออีกแล้วอยากทำอาชีพสุจริตไม่ต้องทำอะไรแบบนี้อีก แต่กลายเป็นคนที่ยากชิบหายเลย ผมยังไม่น่าเจอคุณเลยว่ะเพราะถ้าผมไม่ถูกคุณพูดเปลี่ยนความคิดวันนั้นชีวิตของผมก็ไม่ต้องเป็นแบบนี้และน้องของผมแม่งก็ไม่ต้องเป็นแบบนี้
ไอ้เลวนั่นมันทำตัวเองแท้ๆแต่กลับมาโทษยมนีมันน่าจับโยนขุมนรกอเวจีนัก
ใจเย็นๆข้ารู้ว่าท่านมีโทสะแต่อย่าเพิ่งพูดอะไรไปเรื่อย
พวกเราทำงานด้วยกันไม่มีหรอกนะที่จะไม่ห่วงใยหรือหวังดีแต่บางครั้งท่านต้องเรียนรู้ที่จะเผชิญกับอุปสรรคและแก้ปัญหาได้ด้วยตัวเองเหมือนกับที่ยมณีกำลังเจออยู่ ข้าก็ได้แต่หวังว่าครั้งนี้นางจะลุกขึ้นแล้วยอมรับกับความทุกข์ในครั้งนี้ได้ด้วยสติของนางเอง
เรื่องอะไรเนี่ยถอยไปเลยแบบ
เฮ้ยเฮ้ย
จะบอกให้ สเปคกูเลย
พามันไปลงทัณฑ์ในนรก